ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free Toyota Hilux Vigo Champ
กลับสู่ช่วงที่สองค่ะ กีฬาโดนโดนพี่แชมป์ศึกล่าสุดดูแล้วแบบลุ้นมาก
ครับ นี่พูดเรื่องอะไรอ่ะ
บอลสิคะ
อ่า
<laughs> ทีมเลสเตอร์ซิตี้
โอ้วัน
เชียร์จนแบบตัวเกร็งเลย
เพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าเลสเตอร์กำลังอยู่ในช่วงตื่นเต้นนะฮะ
ค่ะ
คือเหลือเกมอยู่ไม่กี่นัดแล้วนะครับต้องสู้เพื่อจะอยู่รอดในเวทีสูงสุด่ซึ่งต้องต้องบอกว่ายาก
ค่ะ ใช อืม
คือความยากที่จะอยู่รอดในปีแรกเพราะว่าเราเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาจิ้งจอกสยามก็อย่างน้อยเนี่ยมีชิ้นมีผลงานชิ้นโบแดงก็คือชนะแมนยู
ขึ้นมา
ห้าสาม แต่ตอนนี้ต้องสู้เพื่อความอยู่รอด
อื ม ถูกต้อง
และอาทิตย์ที่แล้ว
เราดูกันจนตัวเกร็งเลยนะพี่แชมป์
ครับ
เชียร์ก็จะแบบจะชนะไหมจนโอ้โหนาทีสุดท้ายอะ
King Power Style ฮะท่านรองประธานคุณต๊อบอัยวัฒน์บอกผมมาว่า King Power Style ต้องต้องต้องชนะแบบหวาดเสียว
ค่ะ ใช่
ชนะทางด้านของเวสต์แฮมไป สองหนึ่ง คือตอนแรกกันนำไป หนึ่งศูนย์ มีโอกาสยิงจุดโทษยิงไม่เข้า
ค่ะ อืม
โดนยิงเป็น หนึ่งหนึ่ง หลังจากนั้นโอกาสเยอะมากแต่มายิงรู้สึกก่อนหมดเวลาประมาณ
ค่ะ
สามสี่ นาที
ค่ะ
โดยแอนดี้คิงด้วยนะฮะโอ้โหอันนี้แต่ว่ามันมีสิ่งที่สุดยอดมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลอังกฤษนะครับ
ค่ะ
ที่เกิดมหัศจรรย์ สาม เค
สาม เค
สาม คิง
อืม
จะเป็นอย่างไรต้องบอกเลยว่ามหัศจรรย์สุดๆอยากรู้แล้วอันนี้เขาภูมิใจเสนอมากนะฮะเป็นความเป็นไทยดังไกลทั่วอังกฤษ
อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
จัดไป
จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้สโมสรหนึ่งเดียวในพรีเมียร์ลีกที่มีเจ้าของเป็นคนไทย เปิด King Power Stadium รับขุนค้อนเวสต์แฮมซึ่งวันที่แข่งนัดนี้ตรงกับวันเกิดของท่านประธานสโมสร คุณวิชัยศรีวัฒนประภา นัดนี้เหล่าขุนพลจิ้งจอกสยาม มุ่งมั่นร่วมพลังกันเต็มที่ เพื่อจะคว้าชัยชนะเก็บ สาม แต้มในบ้าน มาเป็นของขวัญวันเกิดให้กับคุณวิชัยนะครับ เริ่มเกมมาเลสเตอร์บุกแหลก เอสเตบันกัมเบียโซซัดด้วยซ้าย เข้าไปให้เลสเตอร์นำหนึ่งประตูต่อศูนย์ในนาทีที่ สิบสอง สาม นาทีต่อมา อูจิวโดนเสียบ ผู้ตัดสินเป่าจุดโทษให้เลสเตอร์ เดวิด นิวเจนต์ยิงไปติดเซฟผู้รักษาประตูเวสต์แฮมแล้วในนาทีที่ สามสิบเอ็ด เวสต์แฮมมาได้ประตูตีเสมอเป็น หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง จากเซกูกุยเต้ที่พักอกหนึ่งที่ซัดตุ้มเข้าไปเวสต์แฮมตีเสมอ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครึ่งหลังต่างฝ่ายต่างบุกจนมาถึงนาทีที่ แปดสิบห้า แอนดี้คิงซัดให้เลสเตอร์ขึ้นนำเป็น สอง ประตูต่อ หนึ่ง และจบเกมด้วยสกอร์นี้เลสเตอร์เก็บ สาม แต้มได้สำเร็จแอนดี้คิงยิงประตูที่ King Power Stadium ในวันเกิดของท่านประธาน King Power Triple King หรือ สาม King ในวันเดียวกัน Amazing King Power จริงๆครับ นอกจากนี้คุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภา ลูกชายและรองประธานสโมสรยังจัดไปขึ้นป้ายสุขสันต์วันเกิดคุณพ่อเป็นภาษาไทยในสนาม ด้วยข้อความว่าสุขสันต์วันเกิดท่านประธานวิชัยจากเลสเตอร์ซิตี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษเลยนะครับ ที่มีการขึ้นป้ายภาษาไทยและถ่ายทอดไปทั่วโลกแบบนี้ และในโอกาสนี้รายการแชมป์จัดไปและแฟนๆชาวไทย ขอร่วมสุขสันต์วันเกิดย้อนหลัง คุณวิชัยศรีวัฒนประภาด้วยนะครับ
สุดยอดจริงๆ
โอ้โห
สาม เค
Triple K Triple K Andy King ยิงในสนาม King Power Stadium ในวันเกิดท่านประธาน
ค่ะ
King Power
อื
โอ้โห ก็ต้องสุขสันต์วันเกิดนะฮะ
ม
ท่านวิชัยศรีวัฒนประภาอ่าคุณวิว
ค่ะ ค่ะ ขอให้ท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วก็อยู่คู่กับประเทศไทย คนไทยเป็นนานๆเลยของ King Power อืม
ครับ ครับ ก็สุขสันต์วันเกิดนะครับ ท่านวิชัยฮะขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็ตอนนี้เราเลื่อนชั้นนะครับ ผมคิดว่าไม่เกิน สิบ ปีเราจะไปฉลองแชมป์กันนะครับ แชมป์พรีเมียร์ลีกนะฮะ
ค่ะ
ที่ King Power Stadium ขอบคุณทุกอย่างที่ได้สนับสนุนทางด้านรายการ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเด็กไทย
ค่ะ ค่ะ
ที่ท่านมีวิสัยทัศน์ เปิด Leicester City International Academy ที่เอาเด็กไทยที่เก่งที่สุดไปชุบตัวที่นั่นเลย
ค่ะ ใช
แล้วหวัง่ว่าเด็กพวกนี้จะเป็นเด็กไทยกลุ่มแรกที่ไปเล่นในพรีเมียร์ลีก
ใช่แล้วค่ะ
และพาไทยไปบอลโลก
ใช
ถ้าไทยจะได้ไปบอลโลก
่
ผมเชื่อว่าได้ไปจากท่านผู้บริหารคนนี้แหละ
ใช่แล้วค่ะ เพราะตอนนี้น้องๆก็ยังเก็บตัวอยู่ที่นู่นอยู่
ถูกต้อง
อังกฤษอยู่เลย
นะครับ Happy Birthday ย้อนหลังนะครับผม ขอให้มีความสุขมาก
ค่ะ
ๆ นะฮะ
ค่ะ
คุณวิว
ที่เรื่องต่อมาเลยดีกว่าพี่แชมป์โครงการดีๆ สานฝันให้กับเด็กๆเยาวชน
ตั้งแต่กีฬาไทยบูมผมดีใจมาก
ค่ะ
เด็กๆ น้อง ๆ มีโอกาสเจ๋ง ๆ เยอะ โครงการนี้ขอ่งรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการ
ใช ใช่แล้วค่ะ โครงการสานฝันอันนี้ค่ะพี่แชมป์บอกเลยกับเด็กๆที่แบบชอบกีฬา
ครับ
ตอนนี้มีแล้วสายวิทย์กีฬาอืม
คือข้อสำคัญก็คือสมัยก่อนเนี่ย ถ้าต้องการจะเป็นที่จับจ้องของคนในวงการต้องมาเดินทางมาที่กรุงเทพที่พี่ซิโก้เคยบอก
ค่ะ ค่ะ ใช
แต่มาวัน่นี้เปิดโอกาสให้กับพี่น้องโดยเฉพาะที่ภาคใต้
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดก็คือถ้าเกิดใครเก่งเรียน
ฟรี
กิน
ฟรี
อยู่
ฟรีทุกอย่างฟรีหมดเลยค่ะโอ้สุดยอดมากโครงการนี้
ฝึก ครับ
เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่า
ผมอยากเห็นหน้าตาของเด็กพวกนั้นมาก
อืมถ้างั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะคะไปชมกันเลย
ครับ
นี่คือโครงการที่เปิดโอกาสให้กับน้องๆเยาวชนชายแดนใต้ ได้มีโอกาสเริ่มตามความฝันด้านกีฬาของตนเอง โดยในวันที่ สาม เมษายนที่ผ่านมา ณ โรงยิมอเนกประสงค์ วิทยาลัยพละศึกษาจังหวัดยะลา กลุ่มนักเรียนในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งได้แก่จังหวัด สตูล สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส ที่ได้ผ่านการคัดเลือกตามโครงการ สานฝัน กีฬา สู่ระบบการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้เข้าร่วมทำการทดสอบสมรรถภาพร่างกาย เพื่อสร้างความชอบและความถนัดก่อนจะก้าวสู่ความเป็นมืออาชีพ ซึ่งทางกระทรวงศึกษาธิการ โดยสำนักพัฒนาการศึกษาเขตพัฒนาพิเศษ เฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ สำนักคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ร่วมกันผลักดันโครงการเพื่อสร้างโรงเรียนต้นแบบด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาใน ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยนำทีมนักกีฬาทีมชาติที่มีชื่อเสียงมาร่วมสร้างการจุดประกายความฝันและให้โอกาสแก่นักเรียนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ยังขาดโอกาสทางการศึกษาแต่มีความพร้อมและมีศักยภาพทางการกีฬาเป็นเลิศเข้ามาร่วมโครงการโดยได้ให้โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดยะลาเป็นโรงเรียนนำร่องในการเปิดหลักสูตรวิทยาศาสตร์การกีฬาและเข้าร่วมกับโครงการสานฝันกีฬาสู่ระบบการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ และหลังจากนี้นักกีฬาที่ผ่านการทดสอบสมรรถภาพก็จะเข้าเรียนยังโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดยะลาซึ่งเป็นโรงเรียนนำร่องที่ร่วมโครงการจนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกและยังได้รับโอกาสในการเรียนต่อยังมหาวิทยาลัยต่างๆต่อไปเพราะทางโรงเรียนจะทำการผสมผสานความร่วมมือและจัดทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับสถาบันการศึกษาหรือมหาวิทยาลัยต่างๆที่ต้องการตัวนักศึกษาเข้ารับทุนเรียนต่อในระดับปริญญาตรีต่อไป และนี่ก็คือรายชื่อของน้องๆที่ผ่านการทดสอบสมรรถภาพในประเภทต่างๆทางรายการของเราก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนด้วยนะครับ
นั่นแหละครับยินดีกับน้องๆด้วยอนาคตทีมชาตินะ
ค่ะ ใช่แล้วติดทีมชาติแน่นอน
ให้คำแนะนำหน่อยอดีตทีมชาติ
ของวิวใช่ไหมคะ ก็อยากให้น้องขยันซ้อมค่ะฝึกซ้อมให้มากๆ
ครับ
แล้วก็ตั้งใจเรียนหนังสือด้วยคู่กันไป รับรองว่าประสบผลความสำเร็จอย่างแน่นอน ถ้าเกิดขยันซ้อมให้มากๆ อะไรก็ไม่เกิน
มากนี่มากแค่ไหนตอนนั้นคุณซ้อมเยอะสุดวันละกี่ชั่วโมง
โอ้โหสามเวลาค่ะ
ซ้อมเหมือนอาหารเช้ากลางวันเย็นเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ครั้งละสามสามชั่วโมง
เก้าชั่วโมงอยากจะเก่งมากก็ต้องเมื่อยมากฮะ
ถูกต้องค่ะ
ถ้าเกิดสบายมากก็ไม่มีอะไรเลยในชีวิตนี้
ถูกต้องค่ะ
นะฮะอยากเก่งก็ต้องเขย่งหน่อย
เออถูกต้องค่ะ ส่วนช่วงหน้าค่ะเฮียวีฮาคลิปวิดีโอ
ผมมีคลิปฮือ
ค่ะ
อ่ะคุณมี
ของวิวคลิปฮา ของพี่โจก็มีเหมือนกันอ่า
อ่าเดี๋ยวโจโจ้จูดุยจะมานะฮะมาประชันกันว่าคลิปใครจะเป็นที่สุดของที่สุดเดี๋ยวช่วงหน้าแชมป์
จัดไป
คุณคิดว่าคนคนหนึ่งเนี่ยสามารถยกท่อนสูงได้ไหมอาจารย์คิดว่ายกได้ไหม
ไม่มีทางยกสูงสูงมันมีไว้ให้ช้างลากอ่า
หนัก โอ้ใช่
ไปดูกองหน้าคนนี้ครับเป็นกองหน้าที่ผมกล้าเรียกว่าห่วยที่สุด
ฮะ